ดูเป็นดิ
ล้มเยอะเลยอ่ะ
นี่ของปาจีเลยที่นั้นไปลากมาเนี่ย
เออขอ
เอา
ยังดีว่า
ราคาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
มันเก่งแล้วยังดีว่าเป็นเม็ด
โอ้ตกเกวียน 10,380 10,400มีคนได้ 12,000 ละ วันเนี้ย เอาไปครับเสร็จแล้วน่าจะได้ใกล้ๆเกียร์หนึ่งอะ5 ไร่อะ เกียร์หนึ่งก็เป็นหมื่นอะ ไหลใหญ่เลยจะหมดไม่หมดอ่ะ ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนก่อนเลยนะครับผมวันนี้นะฮะเก็บงานยามเย็นครับ หลัง ฝนเปิด ก็อยู่ใกล้ๆโซนนาผมนะครับที่ว่าหว่านไปไร่ละ16 กิโลครับจำแทบไม่ได้แล้วครับตอนนี้ แต่ก่อนแน่นตึก นี่ครับวันนี้เราเข้ามาลุมครับเจ้าสุดท้ายครับตอนเย็น นี่ฮะ เป็น เบอร์20ครับ ข้าวสวยๆข้าวหนักสวยๆเหลืองๆสวยๆตอนนี้อยู่ที่10,000 ถึง 12,000 เลยนะครับ วันนี้มีคนได้นะครับ เดี๋ยวพาให้ดูฮะข้าวปลาหนุนนะครับ เนี่ยแม่ รวงแก เจ้วเลย นี่ เม็ดดกเม็ดยัดโอ้โห ดูแล้วจะหนึกหนึก ดูแล้วจะมีน้ำ ครับ ลงเกี่ยวแล้วนะฮะ ดูแล้วเนี่ยเม็ดเขาเนี่ย ดกมากอ่ะ ดูดิครับ เม็ดยัด ไปครับพร้อมลุย โอ้ย มีร่องด้วยเซ็นเซอร์ก่อน นี่ครับต้องรีบซัดก่อนครับเดี๋ยวฝนจะตกครับ โอ้ เป็นข้าวนาหวานครับเบอร์20ผมว่านี่ใกล้เคียงไร่ละเกียนเลย7 ไร่นะครับ โอ้ข้าวแน่นดีจังเลยขึ้นมาทางบนนะ รอก่อนนะครับเพิ่งลงครับยังไม่ไหลครับผม มาแล้ว ฟางออกแบบโอ้โห มือมามาก ฟางครับตูด ดูครับ ดูสีข้าวดิครับ เฮ้ยข้าวสวยอยู่ ใช้ได้อยู่ ใบโคตรเยอะเลยว่ะ ดีครับมือ ข้าวโหความชื้นเยอะฮะ แต่น้ำหนักสุดยอดเลยอะ ฟางสดเขียวตื้ออยู่เลย <coughs> โอ้ย ครับ เอาแค่โผล่ เพราะว่าเกี่ยวไปอัดก็เท่านั้นนะฮะเดี๋ยวเกี่ยววิ่งนี้เสร็จก็ว่าจะย้ายไปเกี่ยวลูกข้าวให้ตาจ่อยสัก5 ไร่ได้อยู่มั้ง ครับ แรกคือพงโผล่แล้ว คิดเอาเฮ้อะเกินนาครับที่นิดเดียวเองนะแต่นี่ผมใช้เลนส์วายครับมันเลยดูกว้าง เนี่ยกระทงเนี่ยที่แค่7 ไร่ครับ คือพงโผล่แล้วล่ะที่รู้ๆฮะ ข้าวแกดีมากเลยอะ ดูช่ำดูอะไรเงี้ย ผมก็ฉีดยานาแกอยู่นี่แหละแปลงนู้นนะแปลงที่เราเกี่ยวอะ แกใช้ยาดีนะปุ๋ยแกก็ใช้ดี ดูเป็นดิ
ล้มเยอะเลยอ่ะ
นี่ของปาจีเลยที่นันไปลากมาเนี่ย
เขียวเยอะด้วยนะเขียวลองดูไงกระด้ง
เออขออีกนิด แล้ว
เอา
ยังดีว่า
แต่มันเป็นนาดำมันเลยถ้าเป็นนาหวานจะปุ๊บปั๊บอย่างนั้นนะนาดำมันแข็ง
ราคาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
มันเก่งแล้วยังดีว่าเป็นเม็ด
โอ้ตกเกวียน 10,380 10,400มีคนได้12,000ละ วันนี้ แต่นี่เป็นเบอร์20ด้วย
มันล้มแล้วนั้น
ผมไม่ได้หรอก
สักวันสองวันก็เป็นไม่
มันไว้เหลืองก็ได้แพ้แต่เราก็ไม่รู้มันเสี่ยงมันก็
มานะ ให้มันเสียงแล้วมันประกาศเข้าไปไหนอ่ะ
ตอนนั้นก็มันไม่
นี่ครับ นี่ครับไร่ละ16 กิโลครับผมใช้โดรนหว่านผมบอกแล้วเดี๋ยวแตกกอแน่นบึบ ผักพริกก็นี่ดูระยะแตกกอครับนี่ดูกอครับ โอ้โหไงครับข้าวสมบูรณ์แต่มีหญ้าพริกเดี๋ยวผมจ้างคนมาถอนครับผมไม่ใช่จะเก็บกลัวแย่ครับเนี่ย แปลงเนี่ยแปลงที่มีหญ้าพริกเนี่ย ที่ทำข้าวโพดเนี่ย นี่เรื่องพูดกันเรื่องจริงเดี๋ยวดูครับ กอเขาแบขนาดไหนครับนี่ปิดแทบจะปิดร่องน้ำเลยเห็นไหม เนี่ย เหมือนเขาแบบโตได้เต็มที่ครับยืนไม่เบียดเสียดกันเห็นไหม เนี่ย เห็นไหม โอ้ย นู่นครับ นู่นโอเกี่ยวอยู่นะครับเต็มอุ้มอีกแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวย้ายรถออกไปเกี่ยวลูกข้าวให้ตาจ้อยครับ นะครับที่ว่าปหนุน3อุ้มไปแล้วนะอุ้มพี่พงษ์อุ้มที่4อ่ะคิดเอาเถอะ7ไร่อ่ะ4อุ้มเต็มเปล่าเท่านั้นแหละนี่ครับจำได้ปะถ้าใครดูคลิปผมตลอดก็ที่ผมบอกว่าเนี่ยจำไว้นะครับตรงเนี้ยที่ว่าบางๆเห็นไหมแตกแน่นหมด เดี๋ยวผักพริกผมหาคนมาถอนนะครับไม่ได้เยอะมาก แหมนี่ ผมก็นึกเอ๊ะปุ๋ยไม่ละลายใช่วะที่ไหนได้ <laughs> เม็ดดอกพริกหล่นไปอะ ทิ้งเม็ดพันธุ์ไว้ให้เราอีกแต่ดูดินะเสมอดีเนาะ เนี่ย เห็นปะ ตัวเปิดแห่งหมู่บ้านดงเศรษฐี ทำอะไรก็ผิดแปลกจากชาวบ้าน สิ่งการที่เราคิดแตกต่างจากคนอื่นเขาก็จะแบบตอนแรกผ่านไปมาโอ้โหทำไมเห็นแต่ดินเลยเล่ามีข้าวแล้วน่าอะไรเงี้ยอย่างว่าแหละเราคิดต่างเราก็ต้องลองทำสำเร็จแล้วก็บอกต่อ มันประหยัดเม็ดพันธุ์ประหยัดอะไรไปเยอะ ในส่วนตรงนี้พ่อผมก็ ย่ำหมักฟางไว้ครับ จะดำ เนี่ย เรื่อยๆ ก็เดี๋ยวไปหน้าตาจ้อยต่อ เอาวะเอาวะมา <laughs> ดูตลกเลยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง ผมให้แกเอามอไซค์ผมกลับไป เดี๋ยวผมจะเอาเทรลเลอร์ย้ายโอไปฝั่งนู้นไง อีเบิร์นซะด้วยมาโถ นี่ครับลูกข้าวตาจ่อย ลึกนี่แปลงนี้ ผมมาว่านปุ๋ยให้แกเนี่ย กำลังจะงามเลยข้าวนาดำ ดูทางลงก่อน เป็นงานดึงขึ้นแท้ๆลงไม่ได้แน่ๆ ลง
ลงตรงโน้นมั้ง
ลงได้แล้วพี่เป็นชันเปล่า
ฮะ
ตรงนี้จะง่ายกว่าเปล่า
เออตรงนี้จะน่าตรงโน้นลาดแล้วไม่ใช่เหรอเขาตามลาดแล้ว
ไม่รู้อะ เหรอ ไปครับเนี่ยลูกข้าวมีกระก๊อกกระแก๊กอยู่อะเกี่ยวไปครับข้าวราคาแพง 30-40 ถังก็ยังเป็นเงิน ซื้อยาซื้อปุ๋ยก็ยังได้ครับ เอาครับปนุนได้ราวๆ8 เกียร์นะครับ7 ไร่ มีดึงขึ้นแน่ๆครับ มีน้ำเพราะอันล่างอะลุ่มครับเนี่ยเขาแกกลัวน้ำท่วมไงเกรงว่าน้ำจะท่วมนี่ครับ ก็ปาดมุมมาทางนี้ได้พอคุณ เอายังไงเอา อื่นเลยลงไปเลย อย่าไปกลัว จริงๆอะต้องเหยียบตรงนี้เนี่ยเหยียบข้อมมุมลงไปเนี่ย แล้วไปเหยียบตรงนู้นแข่งกันตรงนี้ต่ำมันก็นั่นน่ะสิ โอ้โห ไม่ได้อย่างเดียวเลยอะจานโอเรา เห็นไหมล่ะบอกแล้วได้สบาย เสียไล่ขึ้นนี่แหละ เฮ้ยขึ้นน่าจะขึ้นได้ครับ ไม่ใช่ว่าเละอะไรมากมายครับ โอ้ยนี่แฟตเลยครับ ดิฟ ข้าวตรงกลางๆครับมีเยอะ เนี่ยก็พอไหลอ่ะ อันนี้เหมือนได้ฟรีครับ ไม่เคยทำอะไรเลยนะ เอาไปครับเสร็จแล้วน่าจะได้ใกล้ๆเกียร์หนึ่งอ่ะ5 ไร่อ่ะ เกียร์หนึ่งก็เป็นหมื่นอ่ะ ไหลใหญ่เลยจะหมดไม่หมดอ่ะ เฮ้ย ได้เยอะด้วยเลย เดี๋ยวขึ้นไปดูบนรถครับ ผมเห็นว่าแป๊บตอนรถตู้กระดกทำอย่างก็จะโผล่ เดี๋ยวดูดิได้เท่าไหร่ แต่จ้อยบอกฉีดยาไปทีนึง เล่นกันมืดเลยวันนี้ แล้วเดี๋ยวต้องกลับไปแล้วเอาเครื่องปั่นไฟขึ้นรถ ลากข้าวแล้วก็ต้อง ไปเอาแมวลงจากต้นยางอีก แมวผมเลี้ยงไว้โคตรซน ขึ้นไปได้หนีหมาแล้วลงไม่ได้ โอ้โห ได้ร่วมโหรถ เขียนกว่าเขียนยี่อ่ะไปต่ำมาเกือบโหอ่ะ เสียเบียร์พี่นาด2 ลัง พอเล่นกันไว้ฮะ เขียน20ไม่ขาดนักกว่าด้วยแล้วเผื่อน้ำหนักไม่ดีแต่น้ำหนักก็พอได้อ่ะ เดี๋ยวข้าวลูกข้าวจะเป็นอย่างนี้ครับเขียวเหลือง
เอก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 
โอ้ จอย เขียน20ไม่ตาม เนี่ย เราตีเพิ่มฮะ
ใครเล่นได้น้อย
กูให้พี่นาเขาเลือกว่าจะเอาเกียนขึ้นหรือเอาเกียนลง
เขาเรียกอะไร
เขาเลือกเกียน อะไรเงี้ยก็เราให้เขาเลือกไงเพราะครั้งที่แล้วเราต่อเขาไง นี่ แม่ไม่ธรรมดา พอ
น่าจะขึ้นได้อยู่
ตรงนี้ขึ้นได้อยู่แข็ง อ๋อครับเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เกียร์20อะเนียนๆ ตีต่ำๆไว้ พอได้ครับ ลูกข้าว5 ไร่ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวค่อยโทรสอบถามตาจอยว่าได้ราคาเท่าไหร่ไอ้ลูกข้าวกันเนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ฮะ สวัสดีครับ เฮ้ยเรียบร้อย